สวัสดีค่ะ ช่อง diy yahae นะคะปิยะค่ะ วันนี้ก็มา diy ง่ายๆนะคะ เป็นแบบเข้าเซตแล้วก็จะทำสองอย่างจะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะกับตัว popsocket นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างนะคะ หลักๆเราจะใช้เป็น UV Resin ก็ มีตัวตกแต่ง แค่นี้ อันนี้ก็สติกเกอร์จากร้าน สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าออกมาจะหน้าตาเป็นไงนะคะแปะเลยค่ะ อ่ะตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้น้ำยานี้บีบลงเลย แล้วก็ตัวนี้จะช่วยไล่ฟองอากาศนะคะ นี่มันเครื่องเล็กเราก็ค่อยๆขยับนะคะ ไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นที่ อาจจะทำซ้ำหลายรอบนิดนึงก็จนกว่ามันจะแห้งอะนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เข้าเซตกันดีนะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูก่อน นี่นะคะก็ทำง่ายดีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไม่เยอะด้วย ใครสนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย